ครับสวัสดีครับผมนะฮะก็สำหรับนะครับใครที่ชอบนะครับเลี้ยงไก่นะครับนะก็อันนี้เป็นไก่นะครับที่ผมเลี้ยงไว้นะครับนะ ไม่เคยเลี้ยงหรอกนะครับนะหัดเลี้ยงนะครับนะเลี้ยงเล่นๆนะครับนะดูเพื่อความสวยงามนะครับนะเป็นไก่แจ้นะครับนะไก่แจ้ตอนไปซื้อใหม่ๆเขาก็แนะนำนะครับนะมันจะมีผมก็ไม่เคยรู้อีกแหละนะครับนะว่าไก่เนี่ยมันนะครับมันมีทั้งไก่แจ้เนี่ยมันจะมีทั้งขายาวขาสั้น นะครับนะ คนขายก็บอกว่านะครับเขาก็แนะนำว่ามันมีขายาวขาสั้นนะครับตอนแรกเราก็นึกว่ามันเป็นแคะมันพิการ นะครับนะทีนี้นะครับนะเขาก็แนะนำนะครับนะส่วนใหญ่ที่เขาเลี้ยงกันนะครับนะเลี้ยงกันประกวดกันเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของไก่ที่ ตัวเตี้ยนะครับนะขาสั้นๆขาแคระๆนะครับอันนี้ก็ เป็นขาแคะนะครับนะขาสั้นนะตัวนี้ นะสิ่งที่ที่เลี้ยงเขาก็คือนะครับนะชอบนะครับเอกลักษณ์นะฮะความสวยงามนะครับนะความสวยงามที่ เขา มีลักษณะนะครับนะสวยดีนะครับเลี้ยงไว้ดูเล่นๆนะครับหางก็สวยนะครับแล้วก็หงอนเนี่ยนะครับนะหงอนนะฮะ นี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ยนะฮะสวยดีนะครับนะก็เลี้ยงก็เลยชอบทีนี้นะครับนะก็เลย วันนี้ก็อยากจะมา บอกนะครับนะในเรื่องของปัญหาที่คนเลี้ยงไก่เนี่ยที่เขาเจอกันนะครับนะผมเองเคยแต่แนะนำคนอื่นเขานะครับแต่ก็ยังไม่เคยที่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 จะเลี้ยงไก่นะครับเป็นของตัวเองแต่นะครับนะทีมงานส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยนะครับเขาก็เลี้ยงไก่กันนะครับนะก็นะครับเขาเอาคลอโรฟิลล์เนี่ยนะครับนะให้ไก่กินนะฮะหัวเชื้อเนี่ยให้ไก่กินเพราะว่าในคลอโรฟิลล์เนี่ยเหมือนอาการที่ไก่มันเป็นคือขี้ขาวนะครับมีอาการเหมือนห่าลงง้อยๆซึมๆเนี่ยนะครับนะเอาคลอโรฟิลล์เนี่ยให้ไก่กินได้เลยนะ เอาหัวเชื้อเนี่ยหยอดใส่ปากเลยนะครับนะหยอดไปพักเดียวนะครับไก่ฟื้นเลยนะครับนะในเรื่องของอาการซึมๆหงอยๆเนี่ยนะครับนะฟื้นทันทีเลยก็อยากจะมาแนะนำนะครับนะเพื่อนๆนะครับนะให้เอาคลอโรฟิลล์นะครับบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับให้ไก่กินเนี่ยได้นะครับนะแล้วก็ไก่มีอาการขี้ขาวเหมือนไก่เป็นโรคเนี่ยเป็นหางเนี่ยพวกนี้ครับนะเราก็สามารถที่จะใช้หัวเชื้อคลอโรฟิลล์ให้กินได้นะครับหัวเชื้อคลอโรฟิลล์นะครับที่จะมาให้กินหรือหรือจะมาแนะนำกันวันนี้นะครับนะก็ เป็นหัวเชื้อนะครับนะคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะนี่ของบริษัทนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะเป็นคลอโรฟิลล์ขวดนี้นะครับเป็นหัวเชื้อบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งสกัดจากต้นอัลฟาฟานะครับซึ่งเขามีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับมีเอนไซม์แปดชนิดกรดอะมิโนมีแร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นต่อร่างกายแต่ร่างกายมนุษย์เราไม่สามารถที่จะสร้างเองได้แล้วก็สัญชาตญาณไก่นะครับนะก็ก็ก็ชอบกินนะครับนะจิกกินใบไม้พวกนี้อยู่แล้วนะครับนะก็ชอบจิกกินใบไม้พวกนี้นะครับนะอย่างหมาแมวเห็นไหมครับหมาแมวที่เราเห็นกันเวลาเขาไปโดน ยาพิษนะครับนะหรือว่าไปโดนเบื่อพวกนี้นะครับนะเขาก็จะไปกินหญ้าใช่ไหมครับนะกินหญ้าสักพักหนึ่งก็อ้วกออกมาหรือว่าขย้อออกมาหรือว่าขับถ่ายออกมาอันนี้เขาเรียกว่าการขับพิษคายพิษนะครับออกจากร่างกายนะครับสัตว์ทุกชนิดนะครับนะเวลามันเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับนะก็จะไปกินพวกหญ้าต่างๆนะครับนะที่สามารถที่จะช่วยนะครับให้ร่างกายเขา ขับพิษหรือว่าร่างกายเขาตื่นตัวได้นะครับหรือว่าไก่ไข่นะครับในกรณีไก่ไข่ที่มีปัญหาเกี่ยวกับนะครับง้อยง้อยซึมซึมนะครับนะมีอาการง้อยง้อยซึมซึมเหมือนหาลงอ่ะนะบางคนขี้ขาวนะไก่บางตัวในขี้ขาวแนะนำเลยครับนี่หัวเชื้ออันนี้ผมแบ่งจากขวดใหญ่มานะครับใส่หลอดแบบนี้เพื่อที่จะเอามากรอกให้ไก่กินได้ง่ายขึ้นนะครับนะบางคนก็เอาไปผสมน้ำเลยให้ไก่กินแต่ว่าผสมน้ำเนี่ยนะ คุณค่าไก่มันไม่ได้กินหมดทีเดียวแต่ถ้าเกิดว่าหยอดแบบนี้เลยนะครับนะไก่จะได้รับเต็มๆอันนี้ผมหยอดนะครับนะให้กินหลายครั้งแล้วนะครับนะไก่มีที่ผมเลี้ยงไว้ตัวผู้หนึ่งตัวอันนี้เขาเรียกว่าสีกาบหมากนะครับนะแจ้สีกาบหมากหงอนตั้งตรงเลี้ยวเลยนะครับนะแล้วก็อีกสองตัวครับก็จะเป็นตัวเมียกาบหมากแล้วก็ ตัวเมียเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเบญจรงค์นะครับนะก็มีตัวเมียสองตัวแล้วก็ตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวมากรอก ให้ไก่กินกันดีกว่าอ่าฮะ <laughs> นะ ให้ไก่มากินกัน นะบีบปากเลย นะครับนะ นะครับหยอดไปเลยนะ หยอดให้ไก่กินเลยนะครับ หยอดเข้าปากเลยเนี่ยนะครับ แค่นี้นะครับนะ นะหยอดแค่นี้นะครับนะก็หยอดไปนะครับนะเดี๋ยวร่างกายมันก็ขับถ่ายออกมาแล้วก็ในเรื่องของนะครับนะอาการต่างๆแล้วก็มันจะไปช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานต่างๆให้กับไก่ของเราด้วยนะครับนะใครที่นะครับนะไก่ที่มีปัญหานะครับนะหรือจะไม่อยากจะใช้วัคซีนหรือว่าไม่ใช้อะไรก็สามารถใช้หัวเชื้อคลอโรฟิลล์ได้นะครับสัตว์ต่างๆในบ้านเรานะครับนะใช้ได้หมดเลยนะครับนะหมาแมวที่มันป่วยไม่สบายนะครับใช้หัวเชื้อคลอโรฟิลล์หยอดนะครับช่วยได้นะครับอันนี้ไก่นะ นี่นะครับ สีกาบหมาก นะ สวยๆเลี้ยงน่ารักครับนะ เพลิดเพลินนะเลี้ยงไว้ดูเล่น อืมเนี่ยตัวเมียร้องตาม <laughs> นะครับนะ ก็ฝากไว้นะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะเอาคลอโรฟิลล์ให้ไก่กินได้นะครับผม อืม อ่าตัวเมียตัวเมีย ตัวเมีย อันนี้ตัวเมียนะครับ ตัวเมียสีกาบหมากนะครับเหมือนกับเมื่อกี้นี่แหละ กรอกเลย อ่า อ่าแค่นี้ครับนะฮะใครที่นะครับนะไก่มีปัญหานะครับนะอยากให้ไก่แข็งแรงก็นะครับใช้หัวเชื้อคลอโรฟิลล์นะครับกรอกได้นะครับนะอันนี้ไก่ผมเองนะครับนะเลี้ยงอยู่แล้วก็ ให้กินคลอโรฟิลล์ยังไม่เคยหยอดวัคซีนเลยนะครับนะแต่ไก่ก็แข็งแรงดีนะครับนะเลี้ยงมาได้เกือบปีแล้วครับผมเนาะฝากไว้ครับหัวเชื้อคลอโรฟิลล์นะครับนะรักสัตว์เลี้ยงนะครับนะชอบสัตว์เลี้ยงของเราดูแลสัตว์เลี้ยงของเราครับด้วยสมุนไพรได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับนะจะมาทำคลิปอะไรอีกให้ดูก็คอยติดตามนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ